พระอนุรุทธะเห็นเท่ากับผลมะขามป้อม รู้จักผลมะขามป้อมนะ มะขามป้อมลูกประมาณเท่าหัวนิ้วมือเนี่ย ถ้าเราประสงค์จะเห็นมะขามป้อมให้รอบๆด้าน เราก็แค่จับมะขามป้อม พลิกไปพลิกมา แค่ระยะเวลา 5 วินาทีก็เห็นมะขามป้อมหมดทุกลูกแล้ว พระอนุรุทธะก็เหมือนกัน ถ้าประสงค์จะเห็นโลกใบนี้ ท่านก็ใช้เวลาแค่ประมาณ 5 วินาทีเท่านั้น ท่านจะรู้หมดเลยว่าโลกใบนี้มีอะไรอยู่ตรงไหน เก่งไหม เก่งนะ เราเห็นมะขามป้อมยกมา แล้วก็พลิกไปพลิกมาประมาณ 5 วินาที เราเห็นหมดเลย ฉันใด พระอนุรุทธะประสงค์จะเห็นอะไรก็ตามบนโลกใบนี้ บนโลกใบนี้นะท่านทั้งหลาย อะไรก็ตาม ท่านจะเห็นได้ภายใน 5 วินาที ความสามารถพิเศษนี้เกิดขึ้นมาจากการที่ท่านถวายแสงสว่าง ไม่อยากจะบอกว่าถวายเทียนอย่างเดียว แสงสว่างเกิดจากเทียนก็ได้ เกิดจากหลอดไฟก็ได้ จึงเป็นประเพณีมีการทเวียน มีการถวายเทียนจำนำพรรษา มีการถวายเทียนจำนำพรรษา วันนี้มีถวายผ้าจำนำพรรษาไหมเนี่ย มีใช่ไหม ท่านทั้งหลายคงทราบแล้ว พอไปวัดไหนก็บอกว่า มีอยู่วันหนึ่งนางวิสาขาส่งสาวใช้ไปนิมนต์พระ วันนั้นฝนตก พระก็แก้ผ้าอาบน้ำกัน คนใช้ก็กลับมาไม่เจอพระเลย เจอแต่ชีเปลือยเลยไม่ได้นิมนต์มา นางวิสาขาก็รู้ ก็เลย ส่งสาวใช้ไปนิมนต์ใหม่ กลับไปใหม่ พอกลับไปใหม่พระท่านอาบน้ำเสร็จ ก็แต่งตัวเรียบร้อย ก็ไปนิมนต์มาฉันที่บ้านนางวิสาขา นางก็เลยแจ้งความนี้แก่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธองค์ก็เลยอนุญาตให้ถวายผ้าอาบน้ำฝนได้ นี่เป็นที่มาของผ้าอาบน้ำฝนท่านทั้งหลาย แต่วันนี้